เป็นสเต็ปการบอก
วันนี้
ก็เป็นการปฏิบัติตามนโยบายสกัดจับให้ทัน
จับไม่ เขาบอกเขารับค่าจ้างเท่าไหร่
10,000 บาท
10,000 บาทส่งให้ไหนครับพี่ เขาจะไปส่งให้ไหน
ที่
ปันจ้อง
บ้านจ้องครับ
โดยประมาณอยู่ที่ประมาณ150,000
ปอน ปอนจากปอน
วางไว้ข้างหน้า เอาหนึ่งครับ กรีดเลย ใช้มีดกรีดเลย
ชักมีดออกมาเพื่อจะทำการต่อสู้นะครับ แต่เจ้าหน้าที่ได้ทำการป้องกันตัวเองแล้วก็ ดำเนินการจับกุมได้ในที่สุดครับ 10,000 เมตรครับ 150,000 เมตร เลยได้จับกุมตัวไว้นะครับ ระหว่าง กำลัง เดินแบกถุงใบนี้มาครับ เดินมาที่เส้นทางเดิมครับ ชุดที่ซุ่มอยู่บริเวณนี้ ได้ตรวจพบ ชายคนดังกล่าวครับ เดินผ่านซอยนี้ครับ
ท่ากระหล่ำนะครับ แล้วก็ เฝ้าตรวจอยู่ ก็เห็นเจ้าคนเนี้ย ข้ามออกไป ก็เลยรอขากลับ ก็กลับมาพร้อมยาช่วงใกล้หัวรุ่งนี้ ยาในขั้นต้นน่าจะมีอยู่ประมาณ150,000เศษๆนะครับ ก็เป็นการทำงานตามที่ กองทัพสั่งการมาแล้วกัน ฝั่งนี้มั่งก็ได้มา
นั่งไปเลยนั่งกับพื้น
มาปีมาเชิญฮะ
แต่นั่งไม่ได้
ผมว่าเป็น
เดี๋ยวแต่ว่าภาษาไทย
ค่านี้หมด ค่า
ฮะ
ไม่มีประทับตาเลยครับ
แต่ว่าไม่มีอาวุธเราไม่มีอาวุธอยู่แล้ว
ไอ้ครับผมเรา
เอาออกมาว่าเป็นห่อข้างหน้า
ทราบเรา กำลังทางออกแล้วเนี่ย ให้มันเข้า
ไม่มีประทับตา